จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้แนะนำ8ตัวละครคลาส A ที่เราควรจะปั้นก่อนไปแล้ว เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเรามาดูของคลาส S กันบ้างนะครับว่ามีตัวไหนที่เราควรจะปั้นก่อนเป็นอันดับแรกๆบ้างนะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมที่ถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด 24 ชั่วโมง เปิดให้เติมแบบ UID แล้วกับเกม AFK Journey เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น และสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำ LDPlayer partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Emulator ที่เร็วที่สุดสำหรับเล่นเกม Android บน PC ตอนนี้มีเกมเปิดบริการให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หากใครสนใจผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิป หรือจะเข้าไปโหลดได้ที่ ldplayer.net ได้เลยนะครับสำหรับตัวแรกนะของ Class S นะครับ ตัวที่เพื่อนๆควรจะปั้นก่อนเป็นอันดับแรกนะครับก็คือ Lily May นะทุกคน Lily May เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นแสงมืดเลยก็ได้นะ เพราะว่าเรื่องของ damage นะครับเอาไปตีบอสเอาไป PVP อะไรเงี้ยคือแบบแรงมากเลยทุกคนโกงมากๆด้วย ถ้าเป็นแสงมืดได้เขาคงเป็นไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่แสงมืดเนาะตอนนี้ก็ยังเป็น meta อยู่นะครับทุกคนไม่รู้ว่าเขาจะตก meta ตอนไหนเหมือนกัน แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยลิลลี่เมย์เป็นตัวที่คุ้มค่ามากที่สุดแล้วที่เราควรจะปั้นเนาะเป็น DPS ที่เอาไปตีบอสได้เกือบทุกตัวนะครับใน PVP เนี่ยก็ต้องติดเข้าไปทุกรอบนะครับแทบจะขาดไม่ได้เลยนะแล้วในเรื่องของการตีบวกอาวุธอย่างเงี้ยก็เป็นตัวเดียวที่คุ้มค่ามากที่สุดแล้วที่เราควรจะตีบวกนะครับเพื่อนๆสามารถยัดขึ้นไปเป็น 4 ดาว 5 ดาว 6 ดาวก็ได้เลยนะสำหรับลิลลี่เมย์นะครับเป็นตัวที่ปั้นแล้วคุ้มที่สุดแล้วนะสำหรับตอนนี้นะครับและในเรื่องของความสามารถเผื่อว่าใครเพิ่งมาเล่นแล้วไม่รู้ว่าลิลลี่เมย์เก่งยังไงเนาะคือลิลลี่เมย์เนี่ยเขาจะสามารถขัด skill ulti ของฝั่งตรงข้ามได้นะเริ่มเกมมาเนี่ยก็คือจะใช้ได้เลยทันทีนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเอาไปแก้เอรอนเนาะใน PVP แต่ว่าในการเอาไปเล่นกับบอสเนี่ยเมย์อาจจะขัด skill ulti ของบอสไม่ได้นะแต่ว่าจะทำให้เขาทำ damage ใส่บอสได้แรงขึ้น 400% แทนนั่นเองนะครับบวกกับเขามี skill ที่สามารถบินโฉบไปมานะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาไม่โดน damage ไม่โดน CC ไม่โดนอะไรเลยนะครับแล้วก็ยิ่งเราตีบวกอาวุธขึ้นไปสูงเนาะเขายิ่งกระโดดได้หลายครั้งนะครับซึ่ง skill ตรงนี้แหละมันจะทำ damage ได้เยอะมากๆบวกกับทำ damage กับบอสได้แรงขึ้น 400%เนี่ยเมย์ก็เลยเป็นตัว damage ที่เอาไปตีบอสได้ดีที่สุดแล้วสำหรับตอนนี้นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วทีนี้นะครับถัดจากลิลลี่เมย์เนาะตัวที่ 2 ที่ผมคิดว่าคุ้มที่สุดและควรจะปั้นต่อไปก็คือทอรันนะครับสำหรับสายฟรีหรือว่างบน้อยเนี่ยยังไงซะก็ขาดแทงไม่ได้เนาะในการเล่น AFK อะไรต่างๆนานาทอรันเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆในช่วงแรกๆนะครับเขาฟาดมอนได้แรงมากๆนะแล้วก็เขามีตายเกิดเขาสามารถรับ damage แทนเพื่อนได้ด้วยนะครับแต่ว่าในช่วงหลังๆทอรันอาจจะตีมอนไม่เข้าแล้วแล้วก็ยืนไม่ไหวแล้วเราอาจจะได้เปลี่ยนมาใช้เป็นบลูทัสแทนสำหรับสายฟรีเนาะหรือใครที่ทำเป็นทีม CC มาเนี่ยก็อาจจะได้ใช้แท้งเป็นปู่อันมัดนะครับแล้วถ้าเติมเยอะขึ้นมาหน่อยเขาก็จะใช้แท้งเป็นเฟสโตกันนะครับแล้วก็สลับใช้กับปู่อันมัดนะดังนั้นนะครับทอรันเนี่ยในช่วงหลังของ AFK อาจจะไม่ได้มีบทบาทมากนะแต่ว่าสำหรับสายฟรีหรืองบน้อยยังไงก็ต้องมีทอรันติด ID ไว้อยู่ดีเนาะและไม่ใช่แค่ใน AFK นะครับในการตีบอสเนี่ยทอรันก็น่าจะเป็นแท้งที่ ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากที่สุดแล้วสำหรับคนงบน้อยเนาะถ้าเกิดว่างบเยอะเนี่ยอย่างที่บอกเขาก็จะไปใช้เฟสโตหรือว่าตัวอื่นๆกันนะครับแต่ถ้าไม่ได้มีเฟสโตอะไรเงี้ยทอรันเป็นแท้งตัวเดียวที่เอาไปยืนกับบอสเนี่ยได้ดีที่สุดแล้วนะครับและก็แน่นอนว่าใน PVP เนี่ยทอรันคือ tank No 1นะครับเป็นแท้งที่ติดเข้าไปในทีมแล้วประมาณ 90% นะดังนั้นถ้าเราปั้นมาเนาะอย่างน้อยๆเราก็จะได้มีตัวยืนหน้าไว้ให้มีแท้งไว้ใช้งานนะครับแล้วก็นำไปใช้ได้หลายโหมดมากที่สุดแล้วนะครับเมื่อเทียบกับแท้งตัวอื่นๆนะโอเคแล้วทีนี้ตัวที่3นะครับผมให้เป็นสโมกี้นะทุกคนผมคิดว่าสโมกี้เนี่ยเป็น heal ที่ครอบคลุมมากที่สุดแล้วเนาะเอาไปได้แทบจะทุกโหมดเลยนะในวง heal ของเขาก็กว้างด้วยนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้วิ่งไปตายด้านหน้าเหมือนกับมิโคล่าเนาะบวกกับวง heal ของเขาเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับทำให้ครอบคลุมเพื่อนร่วมทีมของเราได้ดีมากกว่าเนาะแล้วก็เขามีการเพิ่มความไวให้กับเพื่อนในทีมได้ด้วยนะบวกกับเมื่อเราปลดล็อกอาวุธประจำตัววง heal ของสโมกี้จะสามารถทำ damage ใส่ศัตรูได้ด้วยนะครับซึ่งเป็น damage คิดตามเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูนะครับซึ่งมันแรงมากๆนะครับเป็น heal ที่สามารถทำ damage ได้เนาะแต่ว่าในช่วงหลังๆนะครับด่านที่ไกลๆหน่อยมอนเลเวลห่างเยอะมากๆเนี่ยถ้าคนที่มีตังเติมนิดนึงเนาะแล้วก็สามารถทำทีม CC ได้แล้วสโมกี้จะไม่ค่อยได้หยิบนำมาใช้งานเลยนะเพราะว่าทีม CC เนี่ยเขาเก่งในตัวอยู่แล้วโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งตัว heal เนาะดังนั้นสโมกี้ก็เลยค่อนข้างบทบาทน้อยลงนะในช่วงหลังๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายฟรียังไม่มีทีม CC เนี่ยก็ยังต้องพึ่งสโมกี้อยู่ดีนะครับทุกคนและในส่วนของการตีบอสนะครับสโมกี้เนี่ยเอาไปได้เกือบทุกบอสเหมือนกันไปได้หลายตัวมากๆนะครับเพราะว่าเขาเป็น heal ที่ heal ทั้งสนามเนาะซึ่งในด่านของบอสเนี่ยมันแบบไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่นะครับซึ่งวง heal ของสโมกี้มันสามารถครอบคลุมเพื่อนในทีมของเราได้เกือบทุกตัวเลยในสนามนั้นๆนะครับแล้วก็ถ้าวง heal ของสโมกี้เป็นสีฟ้าแล้วครับถึงแม้ว่าจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวก็ตามเนาะแต่หลังจากที่เขาใช้ไปเนี่ยมันจะทำให้ damage ในทีมของเรามันดีดขึ้นเยอะมากๆเลยทุกคนแล้วก็สโมกี้เนี่ยเขาสามารถโดนขัดการ heal ได้เนาะถ้าโดน skill ขัดโดนล็อกขานะครับโดน stun โดนชะงักอะไรเงี้ยคือสโมกี้ก็จะไม่สามารถ heal ต่อได้อันนี้ก็เลยเป็นข้อเสียของสโมกี้นิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าไปในด่านที่สโมกี้ไม่โดนขัดเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างเก่งนั่นเองโอเคทีนี้ตัวต่อไปนะครับตัวที่4เนาะตรงนี้เนี่ยผมจะให้เป็นเอรอนนะครับทุกคนเอรอนเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้อัพถึงเทพนิยายบวกจะเอาไปใช้งานไม่ได้เลยนะคือไม่เก่งเลยนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราขึ้นเทพนิยายบวกได้แล้วเนาะมีอาวุธประจำตัวนะครับเริ่มเกมมาเขาจะใช้ ulti ได้ทันทีนะครับแล้วก็จะรวบมอนทุกตัวเนี่ยมาอยู่รวมกันนะครับผมซึ่งความสามารถตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับในการไปเล่นผ่านด่าน AFK นะครับและก็เป็น combo สำคัญเลยของทีม CC เนาะถ้าไม่มีเอรอนรวบเนี่ยทีม CC ก็เล่นไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับแล้วก็เวลาที่เอรอนรวบเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยตำแหน่งเพี้ยนด้วยเนาะจากเดิมที่ยืนในมุมที่ได้เปรียบนะครับพอโดนรวบเข้ามาก็ลวนไปหมดแล้วก็เมื่อโดนรวบเสร็จแล้วนะครับจะโดนหยุดนิ่งไปด้วยเนาะไม่สามารถทำอะไรได้นะครับประมาณ3วิถ้าเราอัพเป็นเลเลือดบวกนะครับแล้วก็ตีบวกอาวุธขึ้นไปเนี่ยเขาจะหยุดได้6วิเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้แหละมันทำให้ศัตรูเนี่ยเสียเปรียบเรามากๆเลยนะแล้วก็เอรอนเนี่ยมีเกราะในตัวด้วยเขาเป็น rogue ก็จริงนะครับผมแต่ว่าเป็น rogue ที่สามารถเป็น mini tank ได้นะครับคือ เขาจะเปิดโล่ให้กับตัวเองได้ก็สามารถไปยืนแท้งให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ในระยะหนึ่งเลยเนาะแล้วทีนี้ใน PVP นะครับก็แทบจะเป็นตัวที่แบบว่าหยิบไปใช้เกือบทุกรอบเนาะหลายๆคนเนี่ยก็จะหยิบแอรอนเข้าไปนะครับเพื่อที่ว่าให้ลิลลี่เมย์เนี่ยได้ขัด skill ulti เนาะคือถ้าลิลลี่เมย์ไม่ขัด skill ulti เขาอาจจะไปขัดตัวอื่นที่เป็น key หลักสำคัญของเราก็ได้ไงส่วนใหญ่เขาก็เลยจะเอาเอรอนไม่ก็ไบรอันเข้าไปนะครับเพื่อให้ลิลลี่เมย์เนี่ยขัด skill ulti เนาะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะโดนขัด skill ไปแล้วในช่วงแรกนะครับแต่ว่าถ้าเอรอนเก็บ ulti ได้อีกรอบเมื่อไหร่ก็รวบเข้ามาเนี่ยคือตำแหน่งการยืนของฝั่งศัตรูก็คือจะมั่วไปเลยนะครับซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยโดนรวบมาปุ๊บยืนนิ่งไป6วิจังหวะนี้เนี่ยก็คือพลิกเกมได้เลยนะครับผมดังนั้นเอรอนเนี่ยก็เลยค่อนข้างเป็น meta อีกตัวหนึ่งเนาะที่เอาไปเล่นใน PVP ได้นะครับแล้วก็ทุกคนทุกทีมแทบจะไม่ได้หยิบเอาเอรอนออกไปเลยนะครับผมโอเคแล้วทีนี้นะครับตัวต่อไปอันดับที่5เนี่ยมันจะมีหลายตัวแล้วนะครับตรงนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆอาจจะเลือกตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนไปหากเพื่อนๆอยากจะรีบทำทีม CC นะครับมองการไกลเนาะมองในระยะยาวก็ให้เลือกเป็นคาโรลีนานะครับสำหรับคนที่เลือกคาโรลีนาเนี่ยต้องทำใจนะครับว่าในช่วงแรกๆเพื่อนๆอาจจะผ่าน AFK ได้ลำบากหน่อยเพราะว่าทีม CC ถ้าไม่ได้ปลดล็อกอาวุธประจำตัวก็เอาไปทำอะไรไม่ค่อยได้เนาะแล้วก็มีคาโรลีนานอนคลังไปนะครับยังเอาไปเล่นไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ปลดล็อกอาวุธแต่ว่าถ้าเราค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับในระยะยาวและเราปลดล็อกอาวุธให้คาโรลีนาได้เมื่อไหร่ถึงตอนนั้นแหละทีมของเราเนี่ยจะไปได้ไวมากๆนะครับแล้วยิ่งเราทำทีม CC นะครับครบนะครับผม AFK นี่คือแบบแทบจะพุ่งไปเลยนะแซงหน้าคนอื่นๆไปเลยตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการมองการไกลซะมากกว่าเนาะลำบากตอนแรกนะครับแต่ถ้าได้มาเมื่อไหร่ก็คือสบายตอนหลังแน่นอนแล้วก็จะสบายแบบพุ่งไปเลยนะครับผมนำหน้าคนอื่นไปเลยเนาะแล้วก็คาโรลีนาเนี่ยเอาไปเล่นใน PVP ได้ด้วยนะเพราะว่ายังไงซะเราก็ต้องใช้แท้งเป็นทอรันซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับซึ่งถ้าเราใส่คาโรลีนาเข้าไปด้วยแล้วเนี่ยก็เอาไป combo สังกัดได้ด้วยเนาะ2ตัวนะครับแล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ชอบสไตล์นี้นะครับไม่ได้ชอบ PVP ไม่ได้ซีเรียสกับ AFK หรือว่าทีม CC เนาะอยากจะเน้นตีบอสอย่างเดียวให้ไปเลือกเป็นมิโคล่านะครับผมมิโคล่าเนี่ยเขาจะโดดเด่นเรื่องการตีบอสมากๆนะครับถ้าขาดมิโคล่าไป damage เราก็จะหายไปเยอะมากๆเช่นกันเนาะเป็นตัวเร่ง damage ที่น่าจะดีที่สุดแล้วอ่ะคือบอสเกือบทุกตัวนะแทบจะขาดมิโคล่าไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าจะเล่นมิโคล่าเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็ตรงที่ว่าเราต้องปั้นตัวอื่นเอามา combo ด้วยนะครับอย่างเช่นเชเคียเนาะมิโคล่าเขาเป็นตัวตีใกล้แล้วก็ buff ตัวที่ตีใกล้นะครับอยากจะทำ damage กับบอสได้เยอะเราก็ต้องเอาเชเคียหรือว่าเอาตัวตีใกล้เนี่ยไป combo กับมิโคล่าด้วยแค่ลิลลี่เมย์หรือว่าทอรันอย่างเดียวไม่พอนะครับผมเราต้องมีตัวเอาไปเสริม damage แล้วก็เอาไปช่วย buff ด้วยอย่างเชเคียอะไรอย่างนี้นะครับหรือเราอาจจะเลือกใช้เป็นเลนย่าด้วยก็ได้นะครับผมก็เอาไป combo กับมิโคล่าได้เช่นกันนะครับซึ่งมันต้องมี combo ก่อนอ่ะมันถึงจะทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับตรงนี้มันก็เลยเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเนาะที่เราต้องปั้นตัวอื่นมา combo ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าจะเลือกตีบอสเนี่ยยังไงซะปั้นมาก่อนได้ก็ดีนะครับแล้วก็แนะนำให้ปั้นสุดเลยนะต้องเป็นเลอเลิศบวกนะครับไม่งั้นมิโคล่าจะไปยืนกับบอสไม่ไหวนะครับเขาจะตายค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าเขาต้องวิ่งไปสู้กับบอสในระยะประชิดนะครับแล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสเรื่องตีบอสเหมือนกันนะครับอยากจะเล่นแค่ AFK ชิวๆไปนะครับเอาไป PVP ได้นิดหน่อยเลยก็ตีบอสได้บ้างนะครับก็ให้เลือกเป็นฟอร์เบลแทนฟอร์เบลเนี่ยสามารถเอาไปเล่นใน AFK ได้ดีมากๆเนาะเพราะว่าเขาเรียกลูกศิษย์ออกมาช่วยแทงได้ 3 ตัวนะมีตัวแทงตัวทำ damage อะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งใน AFK เนี่ยหลายๆด่านเลยเราสามารถใช้ฟอร์เบลได้นะครับเลยก็ทีม CC นะครับในเมื่อเพื่อนๆเลือกเป็นฟอร์เบลไปแล้วเนาะไม่ได้เลือกคาโรลีนาเพื่อนๆก็สามารถเลือกฟอร์เบลเนี่ยไปเป็นตัว damage แทนคาโรลีนาในทีม CC ได้ด้วยเนาะแต่ว่าอาจจะดึงประสิทธิภาพของทีม CC ออกมาได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราก็สามารถเอาไปใช้งานแทนได้ในระดับหนึ่งนะและก็ใน PVP เนี่ยสำหรับช่วงแรกๆนะครับก็สามารถใช้ฟอร์เบลไปทำ damage ได้เหมือนกันอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยหรือว่าอาจจะไม่ได้ work เนาะเพราะว่ามีตัวอื่นที่เก่งกว่าเขามากๆนะครับแต่คือเราก็สามารถนำไปเล่นได้เนาะในบางสถานการณ์นะครับผมในส่วนของการตีบอสก็เหมือนกันนะทุกคนก็เอาไปใช้เป็นตัว damage ได้ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวอื่นจริงๆอะนะถ้าปั้นมาแล้วมันออกแต่ฟอร์เบลอะไรเงี้ยก็เอาไปใช้เป็นตัว damage แทนได้ในช่วงแรกๆนะครับแต่ว่าในช่วงหลังๆที่เรามีตัวอื่นๆก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้ฟอร์เบลแล้วนะครับผมโอเคนะครับหลักๆก็จะมีอยู่ 3 ตัวนี้เนาะสำหรับตัวที่5นะครับเพื่อนๆก็เลือกดูนะครับว่าชอบเล่นสไตล์ไหนแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วถ้าเป็นผมนะผมจะปั้นเป็นคาโรลีนาก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องการทีม CC มาใช้ในการผ่านด่านนะแล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆปั้นพวกนี้ครบเสร็จแล้วหรือตัวใดตัวหนึ่งครบเสร็จแล้วนะครับเซตต่อไปที่เพื่อนๆควรจะปั้นต่อก็ให้เรียงจาก 3 ตัวล่าสุดเมื่อกี้นั่นแหละสมมติว่าเพื่อนๆปั้นมิโคล่าก่อนเนาะตัวต่อไปเนี่ยผมก็แนะนำเป็นคาโรลีนานะครับและก็ต่อไปอีกก็จะเป็นฟอร์เบลนะครับผมแล้วก็ให้เลือกเป็นเชเคียเพราะว่าเราต้องเอาเชเคียมา combo กับมิโคล่าอยู่แล้วเนาะหรือ 3 ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆจะสลับตำแหน่งตัวไหนก่อนก็ได้เนาะอาจจะเชเคียก่อนก็ได้อาจจะฟอร์เบลก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่นะเพราะว่ายังไงซะ 3 ตัวนี้เราก็ต้องปั้นมาเล่นอยู่แล้วแน่นอนนะครับผมแล้วทีนี้ตัวต่อไปเนี่ยผมแนะนำเป็นโลแวนนะทุกคนถามว่าทำไมต้องเป็นโลแวนนะครับคือตรงนี้มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าบางตัวเนี่ยเราสามารถแลกมาใช้ได้ในร้านค้า arena นะครับแต่ว่าการที่เราจะเก็บแต้ม arena มาแลกได้สักตัวหนึ่งเนี่ยมันนานมากๆนะทุกคนซึ่งผมมองว่าให้เพื่อนๆเก็บไว้แลกลูกแก้วแสงมืดดีกว่านะครับหลังจากที่มันรีใหม่เนาะผมคิดว่าในเมื่อตัวนั้นเนี่ยมันใช้งานประโยชน์ได้เราก็รีบปั้นมาใช้งานเลยดีกว่าไม่จำเป็นต้องไปรอนานขนาดนั้นเนาะดังนั้นตัวที่4เนี่ยผมก็เลยแนะนำเป็นโลแวนนะครับเพราะยังไงซะโลแวนเราก็สามารถเอาไปเล่นได้เกือบทุกโหมดนะครับยกเว้นตีบอสเนาะเราเอาไปลง AFK นะครับเขาก็เป็นตัวสำคัญมากๆเลยที่เอาไปใช้หลายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมของ OD หรือว่าจะเป็นทีม CC ก็ตามโลแวนเนี่ยก็คือเอาไปใช้ได้หมด และก็ใน PVP นะครับโลแวนก็เอาไปเร่ง skill ulti ให้กับเพื่อนได้เช่นกันนะครับดังนั้นด้วยประโยชน์ของเขาเนี่ยผมเลยคิดว่าเราควรจะรีบปั้นขึ้นมาใช้งานตั้งแต่แรกๆเลยนะแล้วทีนี้ตัวสุดท้ายนะครับตรงนี้ก็มีหลายตัวเลือกอีกแล้วนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมอาจจะแนะนำเป็นเฮควีนนะครับเพราะว่าเราเอาไปใช้ใน PVP เนาะอย่างน้อยเราก็จะได้มี sup เทพๆนะครับผมเอาไว้เล่นใน PVP นะแต่ว่าพอเริ่มซีซั่นใหม่มาเนี่ยมันมีเรื่องของเครื่องรางแล้วก็เรื่องของ talent หรือว่าพรสวรรค์เข้ามา นะครับตัวที่ผมคิดว่าควรจะปั้นต่อไปเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆควรจะปั้นเผื่อไว้นะก็คือไบรอันนะทุกคนถามว่าทำไมต้องเป็นไบรอันนะครับก็เพราะว่าเครื่องรางของไบรอันเนี่ยเขาจะทำให้ศัตรูได้รับ damage แรงมากขึ้นนะครับซึ่งในซีซั่นล่าสุดเนี่ยมีแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะที่เครื่องรางของเขาให้เอฟเฟกต์นี้ก็คือไบรอันและก็ลิสนะครับผมมีแค่ 2 ตัวนี้เท่านั้นนะแต่ว่าลิสเนี่ยเขาเป็นเผ่ามอนเลอร์เนาะส่วนใหญ่เวลาเราไปตีบอสอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้เป็นเผ่าไวเดอร์ซะมากกว่าเพราะว่า damage หลักเราก็เป็นลิลลี่เมย์อะไรอย่างงี้นะครับผมดังนั้นไบรอันเนี่ยก็เลยเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับที่เราควรจะใช้เอฟเฟกของเครื่องรางอันนี้ด้วยเอฟเฟกของเครื่องรางของไบอันนะครับเขาก็เลยจะค่อนข้างมีบทบาทเยอะมากขึ้นและในการนำไปตีบอสหรือว่าตีบอสกิลต่างๆนะครับผมซึ่งมันจะทำให้ทีมไวเดอร์เนาะทำ damage ได้ดีขึ้นมากๆนะครับบวกกับ talent หรือว่าพรสวรรค์นะครับถ้าเพื่อนๆอัพของเผ่าไวเดอร์ขึ้นไปถึงขั้นที่ 2 ที่ 3 เราจะสามารถเปิดช่อง buff ของเผ่าไวเดอร์ได้เนาะซึ่งเราจะเป็นต้องใช้เผ่าไวเดอร์เนี่ย3ตัวเป็นอย่างต่ำไบอันก็เลยเป็นอีก1ตัวเนาะที่เราจะเป็นต้องใส่เข้าไปให้มันครบ 3 ตัว ตรงนี้เนี่ยก็เลยแบบว่าค่อนข้างมีประโยชน์เนาะในช่วงซีซั่นใหม่ก็จะเป็นการมองการไกลนิดนึงนะครับผมก็เลยคิดว่าเราควรจะปั้นไบรอันเผื่อไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใน PVP เนี่ยไบรอันเขาจะเร็วกว่าเอรอนนะครับถ้าเราใส่เอรอนกับไบรอันเข้าไปเนี่ยเวลาลิลลี่เมย์จะขัด skill ulti นะครับเขาจะขัดไบรอันแทนนะครับทำให้เอรอนสามารถใช้ skill ulti รวบได้เนาะซึ่งใน PVP นะครับหลายๆ ครั้งเขาก็จะนำ combo นี้นะครับผมไปใช้ในการแก้ทางลิลลี่เมย์เนาะแต่ว่าทีนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เห็นด้วยในส่วนนี้นะครับก็ไม่ได้จำเป็นต้องปั้นไบรอันก็ได้เนาะก็แนะนำว่าเป็นเฮควีนเหมือนเดิมนั่นแหละอย่างน้อยๆเขาก็ heal ได้ทั้งสนามนะครับแล้วก็เมื่อปลดล็อกแล้วเนี่ยเขาจะ heal ได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็สามารถลด damage เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับซึ่งโกงมากๆเลยนะแล้วก็เอาไปเล่นกับ AFK ได้ด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นทีม CC หรือว่าทีม OD อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราต้องการ heal แล้วก็ต้องการให้ทีมของเราตายยากขึ้นนะครับก็ใช้เฮควีนได้นะครับแล้วทีนี้ถัดจากเฮควีนนะครับเพื่อนๆอาจจะเลือกเป็นลูโดวิกก็ได้ลูโดวิกเนี่ยเราจะเอาไปใช้ตีบอสบางตัวแล้วก็เอาไปเล่นใน AFK หรือว่าไต่หอคอยต่างๆนะครับลูโดวิกก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โหดมากๆเช่นกันนะเขาเป็น heal ที่ heal ได้ง่ายแล้วก็ heal ได้แรงที่สุดแล้วแต่ว่าเขาจะ heal แบบทีละเป้าเนาะไม่ได้แบบว่า heal หมู่หรือว่า heal ทั้งสนามนะทุกคนเขา heal แรง heal เรื่อยๆอ่ะ heal แบบน้อยตัวแต่ heal แรงมากๆอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคหลักๆแล้วในตู้มหากาพย์เนี่ยเราก็จะเลือกกันอยู่ประมาณนี้นะครับลำดับการปั้นต่างๆ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะเพื่อนๆก็ลองปั้นตามได้เนาะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเรามาดูในรายการที่ปรารถนากันบ้างนะครับว่าในเมื่อเราตั้งในตู้มหากาพย์แล้ว ในรายการที่ปรารถนาเนี่ยเราควรจะตั้งไว้ยังไงนะครับผมเรามาเริ่มกันที่เผ่า Lightbearer นะครับตัวแรกที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นเทอร์มาเซียนะครับผมและตัวต่อไปก็จะเป็นโลแวนเนาะอย่างที่บอกว่าโลแวนมีให้แลกก็จริง แต่เรารีบปั้นมาใช้งานดีกว่านะเมื่อเราปั้นเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเราค่อยเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นนะครับซึ่งตัวถัดไปที่เราต้องเลือกเนี่ยก็จะเป็นวาล่านะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นคลาสดีนั่นเองเนาะสองตัวนี้คืออันดับถัดไปนะ ต่อไปมาดูที่เผ่ามอนเลอร์กันบ้างนะครับเผ่ามอนเลอร์เนี่ยแน่นอนว่ามิโคล่ากับสโมกี้ปั้นก่อนให้เสร็จอันดับแรกเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างน้อยๆเพื่อนๆสุ่มบลูทัชให้ได้ก่อน 1 ตัว อาจจะ เอาสโมกี้กับบลูทัสหรือว่ามิโคล่ากับบลูทัสแบบนี้ก็ได้อย่างน้อยอ่ะขอแค่ให้ได้บลูทัสมาตัวเดียวแค่ตัวเดียวก็พอเนาะเพื่อเอาไปยืนแท้งใน AFK นะครับสายฟรีงบน้อยเนี่ยต้องเล่นทีมโอดี้อยู่แล้วต้องเล่นเผ่ามอนเลอร์อยู่แล้วนะครับซึ่งแท้งที่ยืนได้นานเนี่ยจะมีแค่บลูทัสเท่านั้นนะครับบางด่านเนี่ยทอรันยืนไม่ไหวนะเราต้องใช้ความสามารถของบลูทัสนะครับที่เขาเป็นอมตะ4วินาทีเนาะซึ่ง4วิตรงนั้นเนี่ยมันจะยื้อให้ทีมเราสามารถเล่นผ่านได้นะครับบลูทัสก็เลยเป็นตัวที่สำคัญมากๆแต่ว่าไม่ได้จำเป็นต้องอัพขึ้นไปสูงเนาะมีแค่ตัวเดียวก็ใช้งานได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะปลดล็อกอาวุธประจำตัวเลยก็ได้นะเพราะว่าบลูทัสเนี่ยพอปลดล็อกอาวุธได้แล้วเขาจะดูดเลือดได้ด้วยนะครับซึ่งดูดแรงมากๆเขาก็จะยิ่งยืนได้นานขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเอามาแค่ตัวเดียวก่อนได้มาแค่ตัวเดียวปุ๊บเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเป็นตัวหลักที่เราต้องรีบปั้นก่อนนะครับก็คือมิโคล่ากับสโมกี้นั่นเองถัดจากมิโคล่ากับสโมกี้นะครับตัวต่อไปเนาะก็เป็นเชเคียแล้วก็ถัดจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นอันซ่านะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะรีบปั้นบลูทัสขึ้นมาก่อนนะครับก็ปั้นบลูทัสก่อนอันซ่าก็ได้นะ2ตัวนี้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับแต่ส่วนตัวแล้วคือผมไม่ได้รีบปั้นบลูทัสไงเพราะว่าผมมีเฟสโตเป็นแท้งอยู่แล้วมีทอรันที่แบบเลอเลิศแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยคิดว่าบลูทัสเนี่ยแค่ตำนานอะไรเงี้ยก็มันใช้งานได้แล้วนะครับก็เลยไม่รีบเนาะแล้วทีนี้ถัดจากบลูทัสหรืออันซ่านะครับตัวต่อไปเนาะก็เป็นลิทนะครับซึ่งแรดเนี่ยเอาไว้เป็นตัวท้ายสุดเลยที่เราควรจะปั้นนะครับผมโอเคทีนี้ต่อไปนะครับของเผ่าไวเดอร์เนาะก็เหมือนเดิมนะครับลิลลี่เมย์ต้องมาก่อนถ้ายังไม่สุดเลอเลิศบวกอย่าเพิ่งเอาลิลลี่เมย์ออกเนาะแล้วก็ตัวต่อมาเป็นเอรอนนะครับทุกคนรีบปั้นเอรอนให้ปลดล็อกอาวุธให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะตัวต่อไปที่เพื่อนๆควรจะเลือกเนี่ยถ้าฟอร์เบลของเพื่อนๆเป็นเทพนิยายบวกแล้วก็ให้เลือกเป็นเฮควีนหรือว่าไบรอันก็ได้แต่ว่าถ้าในตู้มหากาพย์เพื่อนๆยังไม่มีฟอร์เบลเป็นเทพนิยายบวกเนาะก็เอาฟอร์เบลให้ถึงเทพนิยายบวกก่อนนะครับผมแล้วทีนี้เราค่อยเปลี่ยนนะครับเป็นตัวถัดไปก็คืออาจจะเป็นไบรอันก่อนหรือว่าเฮควีนก่อนก็ได้ตามแต่เพื่อนๆจะชอบนะครับทีนี้ในส่วนของเผ่าเกรฟบอลนะครับ2ตัวแรกเป็นทอรันและก็คาโรลีนาเลยครับทุกคนอันนี้คือแบบบังคับเลยนะว่าต้องเป็นทอรันกับคาโรลีนาก่อนนะครับผมเพราะว่าคาโรลีนาอย่างที่บอกเราต้องรีบปั้นขึ้นมาเพื่อให้เอาไปเล่นกับทีม CC ได้เนาะและก็ถัดจากคาโรลีนานะครับผมให้เป็นลูโดวิกก่อนนะอย่างน้อยๆเนี่ยลูโดวิกก็เป็น heal ที่เทพมากๆตัวหนึ่งเนาะสำคัญมากๆเลยเป็น heal ตัวเดียวของเผ่าเกรฟบอลด้วยก็เลยคิดว่าเอาลูโดวิกขึ้นมาก่อนดีกว่าแล้วถัดจากลูโดวิกเนี่ยเพื่อนๆค่อยไปปั้นต่อเป็นเซเซียก็ได้ถ้าชอบอ่ะนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยอีกอนั่นเองนะครับผมโอเคและนี่คือทั้งหมดนะครับสำหรับตัวละครคลาส S ที่เราควรจะปั้นก่อนเป็นอันดับแรกๆเนาะและก็ลำดับการปั้นของตัวละครต่างๆนะครับว่าเราควรจะปั้นตัวไหนก่อนตัวไหนหลังเนาะก็เรียงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยเป็นแนวทางหรือก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะและก็ในส่วนของรายการที่ปรารถนานะครับทั้งของคลาส A และก็คลาส S เนี่ยก็คือเพื่อนๆสามารถตั้งตามนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับในช่วงแรกๆเนาะแล้วเมื่อมีตัวไหนตันเสร็จแล้วเราค่อยเปลี่ยนไปใช้ตัวใหม่ตามลำดับที่ผมได้แนะนำไปทั้ง2คลิปเลยนะครับผมโอเคสำหรับซีรีส์นี้นะครับผมก็จบแล้วเนาะทั้งของคลาส A และก็คลาส S นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันนะครับหากเพื่อนๆชอบเนี่ยผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ